สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมากับ Uta TV นะครับวันนี้ก็กลับมาน้องออมซ่าคุณอัดไปสวนผึ้งไม่อยู่ <laughs> หัวโดหัวเดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรายังไม่เล่น
ไป
เราจะมาพากันมาแล้วนะ
เอ้ย
ปิ้ว
โอ้ยคอมแหลกนิดหนึ่งนะเนี่ย
โอ้ กลับมาที่เดิม
ไปไหน ไปไหนเนี่ย คุณออมไปไหน
รอด้วยดิ
แป๊บ ผมอยู่ในนี้
เฮ้ยจะไปได้ยังเนี่ย
เร็วๆ
มาเลย let's go
อยู่ไหนวะ
มาแล้วเนี่ย
น้องออมตูดหมึก
โอ้ยใครเบียดมา
<laughs> ออมแบบ ตายไปแล้วเฮ้ยตายด้วยบ๊ายบายออม เออตายด้วยนะครับ
โอ้ยฮีโร่บายแม่งฮีโร่บายฮีโร่บาย
ฮีโร่บายมาจากไหนวะ ฮะ
เนี่ยฮีโร่บายเนี่ย มันจะเอา
โอ้ยคอมกระตุกนิดหนึ่งนี่ว่า อันนี้คือ ที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ก็คือ คลิป
ว้า
Minecraft JJ พาร์ทที่2นะครับ
วว้าวแม่งผ่านแล้วเว้ยแม่งโดนลาวาฮิวด้วย
จุยมันเจ็บจุงเบย
มันจิบจุงเว้ยไปโอ้ยใครผ่านวะ
เออ
ลาก่อน
บ๊ายบายเด็ก
โอ้ยแม่งเพื่อนเจ็บให้ด้วยนะ
ๆผมคือเด็กที่ชื่อว่าโกโก้คัน
เพื่อนเจ็บให้หน่อยเพื่อนเจ็บให้หน่อยเฮ้ยเหยียบเอาไว้เหยียบเอาไว้ โอ้ยกระมิ่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบายเว้ยอ๋อ ไปกินเจ้าเมื่อไหร่จะใช้ได้ กว่าจะกดได้ มันยากเย็นใส่ลำบากเหลือเกินเดี๋ยวจะแบบนี้สวย
บ๊ายบา ย
อยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหนเนี่ยครับ
อยู่ตรงที่กิจกรรมนะครับ อุ้ยอุ้ยมีคนเทพอะคนเทพอะ
อะไร
คนแจกของคนแจกของคนเทพอะ
เย้
ขอยาฮิวขอยาฮิวขอยาฮิว ขอยาฮิวขอยาฮิว
หิว
ฮิว
พ่องเลย
เออใช่
หิวพ่อง
เร็ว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  เร็ว เร็วแมนแมนแมนอุ้ยฮีโร่คน แมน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 สวย
คุณออมเราไปแล้ว คุณออมผมตามไปแล้วเฮ้อใครเบียดไอออมเบียด
อะไรไม่ได้เบียดไอ้เบิ้ลมาเบียด
ไอออมเบียด
ฮึบ
เนียนอะ
ฮึบ
ออมเราเนียนนะเนี่ย
ฮึบ พี่ตาพี่ตาดู พันเทพพันเทพ
อะไรไม่เห็น
พันเทพดู
คุณออมเรา
เย้ผ่านแล้วเว้ยสัตว์พ่อตายกับผ่าน
เย้เฮือตาย
พี่ต้าผมเกือบผ่านน่ะโอ้โหเด็กบล็อกเดียวก็จะผ่านแล้วว่ะ
เออ มันยากนะกิจกรรมนี้
พี่ต้าเราไปพร้อมกันนะ ว้าวขอ speed ขอ speed ขอ speed ต่อ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยใจเย็นรอด้วย
ว้าว ว้าวโอ้ตายใครมาวะ
พ่อมั้งไอ้สัตว์ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อ้าวมาแล้วว้าวว้าวว้าว วู้ฮู้
เปีย <laughs> เออ
บ๊ายบาย
ใครมาตุยตุยข้างหลังวะหลุดเลย
ฮึบ ฮึบโอ้ย
โอ้ยอะไรเจ็บตูดเหรอมีใครตุ๋ยวะ
เจ็บตุงเบยวะ
บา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 ลาบา
เฮ้ยรอด้ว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 ย
น้องดีมเป็นเกย์
เฮ้ยเดี๋ยวเหยียบให้พินต้าไหม
ตูมนี่แน่
ทันไหมทันไหมทันไหม
มาถึงตรงนี้แล้ว
ไปแล้ว โอ้ยติดระบา
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
ผ่านมาได้นะครับ
โอ้ย
ตรงนี้แหละยากไอ้สัส
ให้ออกไปก่อนให้ออกไปก่อนโอ้ย
เฮ้ย
ยังไม่กระโดดแป๊บเดียวตาย
<laughs> เฮ้ยเพื่อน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 
พินต้าเดี๋ยวมาเหยียบให้
ออมจ่าอยู่ไหนจ๊ะ <laughs> โยสวินมีแลแลลาวีแลลาไม่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โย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 วัสแมนโยโยโย
โอ้ยสัตว์
โย
ไอ้ห่าพ่อมึงตาย
วัสแมน บางคนถามอันนี้ใช่ skin ผมไหมไม่ใช่นะ skin ได้ไหมครับเจเจเฉยๆ
พี่กายกับพี่เอ็มมาอุ้ยพี่กายกับพี่เอ็ม
skin จริงๆเท่ อ๋อตุยตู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 
รอ แป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
คุณอยู่ไหนอะ
ปาแก้ตายอ่ะ
เหยียบให้เพื่อนอยู่เนี่ยดูดิ
ว้าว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 
เห็นไหมว่าผมมีน้ำใจ
เฮ้ยมันเหยียบให้มันสักคนหน่อยลูก เย้ผ่านแล้วเว้ย
มาเหยียบให้ผม ไอ้เหี้ยออม
แป๊บนึง
ไอ้ออมเกียนบายบาย <laughs> สมน้ำหน้า
อุ้ยแม่ง creeper โคตรเท่เลยแม่ง
แน
เฮ้ย่ เฮ้ยพินต้าดูดูดูพินต้าดู
เว้ ย
creeper ผสมคน แม่งโคตรเท่อะ
ตกอูเกือบถึงแล้วเนี่ยเกือบถึงแล้วเนี่ยเกือบถึงแล้วเนี่ย แม่งกระโดดแล้วเลย มีเงินอยู่30 บาท
โอ้ยพ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึงตายอะพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่เนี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 ้ย
creeper มี creeper จมลาวาด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จมด้วย bye bye <laughs> ตายเลย
โอ้ยแม่งกูติด
เฮ้ย creeper ติดดิน creeper ติดดิน
ขอบใจมากมากเพื่อน
เฮ้ย creeper ติดดิน
ขอบใจมากเพื่อน
อันนี้ไอออมก็คือน้องผมปีนี้มันอยู่ปอะไรนะปอะไรนะ
ปสอง
ผมอยู่ป.5 10 ขวบ เอ้ย bye bye เจ็บตูด
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
พิซซ่าพิซซ่ากระโดดมาเลยกระโดดมากระโดดมา
อุ้ยรอด
ผ่านแล้วพิซซ่าเหยียบให้ออมก่อนเหยียบให้ออมก่อน
เฮ้ยออมมา ไอสัตว์ มึงอะเหยียบ bye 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 bye
อ้า แม่งไม่เหยียบไปกู
ไม่เหยียบให้กูพ่อไงกูให้มึงเหยียบก่อนนะ
อ่ะก็ได้
เฮ้ย ลาวาน่ารักจังเลยอุ้ยฮีโร่บายผสมโอ้ยฮีโร่บายผสม
เฮียมาผสม creeper
ใช่แล้ว
ว้าวแบะ
สวัสดีเด็กๆฉันชื่อสตีฟ
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมาเหยียบซะ เด็กน้อย
ให้เพื่อนเหยียบให้
ถีบลูกน้อยตกเปค่าหักคาเปเดี๋ยวมันก็เดินนั่นไงกูว่าแล้วอ๋อมบ๊ายบาย
เฮ้ยพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
อ๋อมาเหยียบดิ มันจะเหยียบให้กูไหม
อ่ะไม่เหยียบก็ได้ไอ้สัส
เออเหยียบไว้ เย็นเย็น
ไปดิ
กูกลัวมึงปล่อยออกจริงๆ
เฮ้ยมีเพื่อนเหยียบแล้วเว้ยไอ้สัส
ฮะ
พ่อมึงตาย
เอ้ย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  เกือบไป
พ่อมึงตายใครพักกูวะ
มาไปไปไปเพื่อนขอบใจเว้ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง แม่งไม่รอเพื่อน
ตายตายนะครับตายนะครับ
โอ้ยแม่งติดละวะแม่งไอ้สัตว์ปัก
เมื่อไหร่จะชนะด่านนี้สักทีวะ
เอาจะให้ชนะให้ดู อ้าวแม่งพินตาลอยได้
พี่บอกแล้วพี่ว่าพี่เป็นชาวล็อกเว้ย
เฮ้ยรอด้วยเว้ย
<laughs> ใส่ชุดหนังดีกว่า บ๊ายบาย ไปดู อุ้ยเจ็บตูด
มาทำอะไรนะ เย้ผ่านแล้วเว้ย
ไป
กระโดดมากระโดดมาไม่เป็นไรหรอก
ใครมาคูทินวะ
ไม่รู้อะ
เออ
แม่งไม่ผ่านแม่งไม่ผ่าน
ไอ้ออมไอ้ ออม
บ๊ายบายไปผ่านก่อนแล้ว ไอ้ห่ามึงอย่ามากูหน่อยลูก
ตรงตรงมาชีเตฉันชอบตดในเวลานี้เย้
โอ้ยแม่งอะไรเป็นติดหัวโอ้ยสัตว์พ่อมึงตาย แม่งไอ้ห่าไม่มีใครเหยียบให้กูเลย
เออ
เออท็อต
เนื่องจากความสะเพร่าของผม นี่นะชายาสปีนเลย
อ้าวมันเสียวเหรอพิมต้า
ฮะ
มันเสียวเหรอ ตายไหม
ไม่ตายแม่งโคตรล็อกอะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
ผมล็อกอะผมล็อกอะมาถึงนี้แล้วอะ
ผมล็อกอะ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ผ่านแล้วเหรอ
แต่เชี่ยอะไร
สวัสดีสวัสดีครับ
อยู่ไหนวะ
ครับ
ไอ <laughs> เอามาทำอะไรตรงนี้
ฮึบ ฮึบ
อ๋อ
ฮึบ
เพื่อน
อุ้ยสัตว์ไอ้ยา
เย้เฮือ
มันต้อง
ไอ ฮีโร่บายผสม creeper
โอ้โหมันต้องใช้ยา speed อะ
สิง192เอามาทำ ตูดอะไรวะ
ว้าแม่ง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 
โหลดเซิร์ฟมันโหลดไงวะ
โอ้ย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 ติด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 ละวะ
<laughs> ติดลาวา
โอ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว ทำไมก่อนทำไมก่อน ไปดิ
เย้ ตุยตูดนี่นะนี่นะ ตุยตูด
โอ้ย
เออตายตายตาย
อ๋อโอเค เรา
แม่งโคตรยาก
ต้องกดชิป พอเรากระโดดไปเราต้องกดชิปด้วย
ขี้เกียจกดชิป
กดชิปอะตรงนั้นอะเรื่องยากเลยอะ
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย